อ่ะตาลจ๋ากับตำนานแม่หมอในการเคาะ top five ทุกปีเลยเคาะทีไรมีดราม่าตลอดยังไงคะ
เดี๋ยวจะเปิดสำนักละ <laughs> ไม่หรอกค่ะก็เราก็เป็นเหมือนแฟนนางงามคนหนึ่งเหมือนกันค่ะก็ก็ผ่านมาหลายปีแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากเป็นในฐานะของการเป็นแฟนนางงามบ้างที่แบบติดตามน้องๆที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออ อืม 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 แล้วตาลคิดไหมในแต่ละปีที่ฉันเคาะมันจะต้องมีดราม่าแล้วก็จะต้องมีการแบบมาวีนของแฟนคลับนางงามตลอด
คือตันตันเข้าใจค่ะคือความแบบแฟนคลับหรือว่าคนที่เราคลั่งไคล้อ่ะเราก็จะมีความรักมากใครจะมาว่าอะไรหรือใครแบบว่าไม่เชียร์ของเรามันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องให้ทุกคนแบบแยกแยะด้วยเพราะว่าเราก็ต้องมีมีเสรีภาพในการที่เราจะเอ่อพูดหรือว่าเราจะเชียร์ใครเพราะว่าตันเองอ่ะเวลาที่ตันแบบทำเคาะใครหรืออะไรอย่างเงี้ยตันไม่เคยแบบว่าพูดบั่นทอนหรือลดคุณค่าของนางงามแต่ละคนที่เข้ามาประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเราอยากให้ทุกคนน่ะมาเชียร์แบบให้มันสนุกมากกว่าไม่อยากให้มานั่งแบบตีกันหรือลดคุณค่าหรือแบบแข่งกันแบบให้มันดูรุนแรงอ่ะอืม
อืม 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 อ๋อ อืม ถ้าถามในฐานะที่เราเคาะแม่นในหลายๆปีตาลเคาะนางงามจากอะไรจากบริบทเวทีหรือว่าเราดูจากศักยภาพนางงาม
จริงๆอ่ะก็ก็ดูหลายอย่างค่ะดูจากที่ตัวเองแบบว่าประกวดด้วยที่ที่ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าบริบทของของเวทีเป็นยังไงแล้วก็ศักยภาพของของตัวนางงามเองเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราจะเอาไปเป็นแบบตัวแทนของของประเทศเราอ่ะมันต้องมีลักษณะแบบไหนยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม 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 ตอนแล้วในฐานะตอนที่เราไปประกวดต่างประเทศเนี่ยเราจำเป็นไหมว่าที่แบบว่าเฮ้ยฉันจะต้องเดินฟาดเดินสับเดินนู่นเดินนี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนแฟนนางงามหลายคนก็จะแบบอุ๊ยคนเนี้ยยังเดินไม่สุดเลยยังเดินได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะเหมือนแบบทุกวันนี้แฟนนางงามอ่ะจะคิดว่าเอ่อการเดินฟาดเดินเดินแรงอ่ะก็คือสวยคือเลิศแต่จริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับตัวตนของนางงามแต่ละคนด้วยค่ะถ้าสมมติว่า
อืม อืม
nature ของเราเป็นคนที่ไม่ได้ดีดสะดีดสะดิ้ง
ค่ะ
หรือว่าอย่างตัวตาลเองอ่ะก็ไม่ได้เป็นคนที่เดินสะดีดสะดิ้งขนาดนั้นนะก็คือเดินในความเป็นตัวเราเดินในลักษณะเอกลักษณ์ของตัวเราแค่นั้นค่ะคือไม่ได้ไม่ได้จำเป็นที่ว่าต้องไปแล้วแบบเอวสะโพกหักไปถึงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแค่ความมั่นใจของตัวเองแล้วก็
อา อืม อา อืม
พลังที่ที่เราได้เห็น energy ในแต่ละวันที่มัน enjoy ที่มันได้
อืม
ได้ได้เต็มที่กับทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมเหมือนตาลกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วการประกวดนางงามจริงๆมันไม่ได้ดูแค่ในเรื่องของการเดินดีดเดินแรงหรือว่าดูแค่
อืม
performance อย่างเดียว
ค่ะเขาก็ต้องดูในเรื่องของการทำงานด้วยเรื่องของคนที่จะมาเป็นกระบอกเสียงอะเหมือนคนที่จะมาทำงานในองค์กรของเขาเขาก็ต้องดูคนที่มันสามารถที่มันจะเป็นผู้นำหรือเป็นคนที่เป็น
อืม อืม
empower ของของของทุกคนได้คนที่พูดแล้วออกมาแล้วรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละคือตัวแทนขององค์กรเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม ส่วนตัวเรามองว่าคะแนนหลังบ้านมันมีผลกับการประกวดไหมไม่ว่ามันเอาจริงมันก็เหมือนหลากหลายเวทีเนาะเขาก็จะบอกว่าจะมีผลตลอด
จริง มันมันก็ต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าการเก็บตัวเนี่ยมันคือการที่เราได้เห็น ทัศนคติลักษณะนิสัยของของตัวนางงามว่ามันเป็นยังไง
อืม
บางคนแบบโหอยากเด่นอยากดังอย่างเดียวอยากจะเด่นมากทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองเด่นอะหลังบ้านเขาก็รู้
อืม
บางคนอาจจะเห็นภาพออกไปดูดีมากเลย แต่ว่าใครจะไปรู้ว่าหลังบ้านมันไม่ได้โอเค
อืม อา
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็ต้องมีการดูพฤติกรรมของตัวนางงามด้วยทั้งทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศ
อืม
ไม่งั้นเขาจะมีการเก็บตัวเพื่ออะไร
อืม
เพราะเขาจะต้องให้รู้จักตัวนางงามมากยิ่งขึ้น
อืม
อืม
ให้ตาลวิเคราะห์ไหนๆแล้ว เพราะเดี๋ยวพฤศจิน้องจะต้องเดินทางแล้วแอนโทเนีย ให้เราวิเคราะห์ซิว่าเออ
มีใครสนใจไหมอยากให้หนูอ่ะไปเชียร์น้องไหมสปอนเซอร์เข้าได้
<chuckles> เออ เออ อันนี้คือบอกแล้วนะถ้าเกิดสปอนเซอร์เข้านี่ไปจริงเลยนะ
อันนี้คือบอกจริงๆจริง ๆ อันนี้คือบอกบอกกับพี่ปุ้นแล้วบอกกับแบบเออผู้จัดการว่าถ้าสมมติว่ามีสปอนเซอร์เข้ามาจริงๆอ่ะเราจะไปเชียร์
เออ ที่เอลซัลวาดอร์แน่นอน
น้องแอนเลยใช่ใช่เพราะว่ามีความฝันแบบคือด้วยด้วยความที่เราอ่ะเห็นแบบประเทศไทยที่มาเชียร์เราอ่ะมัน
อืม
joy มากเราก็เลยอยากแบบเห็น
อืม
moment นั้นในฐานะที่เราอ่ะเป็นคนที่แบบเป็นแฟนนางงาม เพราะว่าเราอ่ะเห็นในฐานะของการที่เป็นนางงามแล้วมองทุกคนแล้ว
อืม
เราอยากเป็นเป็นเป็นตัวแฟนคลับที่มองน้องอะไรอย่างเงี้ยอืม
อา อืม ในฐานะรุ่นพี่เรามองว่าแอนโทเนียจะไปได้ไกลมากแค่ไหนบนเวทีโลก
โหอันนี้ตันก็บอกไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าตันเองอ่ะก็ยังไม่ได้เห็นอ่าผู้เข้าประกวดท่านอื่นของประเทศอื่นเลยว่าว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม อืม
เพราะว่าปีนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูอะไรแบบจริงจังเลยค่ะอืมก็เลยยังไม่เห็นว่าคู่แข่งเป็นยังไงบ้าง
อา
แต่เชื่อว่าตัวแอนเองอ่ะก็สามารถที่จะแบบศักยภาพของเขาอะมันถึงอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าจากเนื้อแท้ของเขาอะเขาเป็นคนที่น่ารักมาก จากที่ตันเคยทำงานกับเขาหรือว่าเคยคุยกับน้องอะไรอย่างเงี้ยก็ก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนน่ารักคนหนึ่งเป็นคน
อืม อืม
nice มากค่ะอืม
อืมอ่ะ ตาลอยากให้ฝากให้กำลังใจน้องหน่อย เพราะว่าตั้งแต่น้องมงมาเนี่ย เอาจริงน้องดาเจอดราม่าหนักมาก ให้กำลังใจน้องหน่อย
ยังมีหนักกว่าหนูอีกเหรอ <laughs> ก็จริงๆเราก็อยากให้ทุกคนนะคะ
มีหนักกว่าเธออีกนะ
เป็นกำลังใจให้น้องมากกว่าอย่าอย่าอย่าเพิ่งกดดันกันเลย เพราะว่าตอนเนี้ยการเตรียมตัวมันค่อนข้างน้อย
อืม
แล้วก็คิดว่าเขาว่าน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าอะไรที่เราควรปรับอะไรที่เราแบบควรแก้ไขหรืออะไรที่เราควรที่จะพัฒนาเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งพลังบวกให้กับน้อง อะไรที่ปรับได้แก้ได้อยากแนะนำได้ก็แนะนำในทางที่ดีมากกว่าอย่าแบบไปด่าให้มันรู้สึกว่าบั่นทอนจิตใจ เพราะบางทีอ่ะการที่เราเหมือนตัวตาลเองที่เคยด่าโดนด่ามาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันบั่นทอนจิตใจทำไมเรายังไม่ทันทำอะไรเลยทำไมจะต้องด่ากันด้วย
อืม
ในเมื่อเราได้เป็นตัวแทนแล้วอ่ะมันทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วการที่เขาได้มาเป็นตัวแทนแล้ว
อืม
เราควรที่จะให้พลังบวกกับเขาค่ะ ให้กำลังใจเขามากกว่า เพราะว่าเขาคือแบกความหวังของทุกคนอ่ะแล้วยิ่งแบกความหวังกับเธออีกอ่ะ <laughs> ในบอร์ดอ่ะใจเย็นๆอย่าเพิ่งตีกัน
เออ เออ
เออเพราะฉะนั้นแล้วก็คือนั่นแหละให้กำลังใจกันค่ะอืม
อ่ะ สุดท้ายย้ำอีกสักรอบ สปอนเซอร์เข้าได้ถ้าเกิดใครอยากเห็นน้ำตาลไปเอลซัลวาด่อร์
ใช จริงๆหนูแบบคืออยากไปจริงๆสปอนเซอร์เข้าได้เลยนะคะ <laughs> หนูจะถ่ายให้ฉ่ำ
เออ เอ อ โอเค ขอบ